ต้องกันอีกนะคะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ขออนุญาตเปิดพัดลมก่อนร้อน ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ แต่ว่าก็มีพายุนะคะทุกคน บ้านใครที่น้ำท่วมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าบ้านไทยที่น้ำท่วมเนี่ยเรียนมานะคะ ต้องทำใต้บ้านบ้านใต้ถุนสูงนะคะถุนสูงหรือไม่ก็ว่าถุนสูงนั่นแหละ เออ ก็เรียกเหมือนกันนะคะ โอเค เข้าไปใน Roblox เลย อัมเบอร์เคน อาร์ พี ทุกคน ทุกคนชอบกินอาหารไทยหรืออาหารอังกฤษหรือว่าอาหารญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่าลาวเวียดนาม อะไรแบบเนี้ยที่เป็นประเทศอะไรก็ได้นั้นทิ้งคอมเมนต์มาด้วยนะ เราชอบกินอาหารอังกฤษนะ เพราะมีความรู้สึกว่ามันอร่อยดีนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเป็นตำรวจนะคะทุกคน ก่อนอื่นเราไม่ใช้ปืนนะ ก่อนอื่นเราก็จะเอา เอาระเบิด ก้อนนี้แล้วก็อะไรดีนะ มีอะไรอีกนะที่เราจะไม่ผิดอ่ะ เออไอ้นี่นะกรวยกรวยนะคะทุกคนกรวย โอเคทำงานก่อน อยากได้เพลงอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราขับม้าไปก่อนเราไม่ขับเราไม่ขับพวกแบบรถนะเราชอบขับม้ามากกว่า ขี่ม้าไม่ใช่ขับม้าสิทุกคน เออแล้วก็พูดตลกเนาะ นี่ไงบ้านเพื่อน เฮ้ยเจ้าเป็นโจรนี่เอาแต่งชุดโจรแล้วทำไมปีแบบอยู่ที่คลับล่ะ โจร เจ้าโจร เจ้าจอร์จมันยอดมาก Hand up H A N D เหรอ up ไม่รู้ว่าทุกคน แต่เราต้องจับเขาก่อน ไปเลย คุณ อ้าว คุณเป็นตำรวจแล้วมาแต่งโจรได้ไง หนีลักลอบละสิ ชวนมันเลย โอเคนะคะทุกคนเขาก็สมัครเป็นตำรวจแล้วนะคะ เราก็ปล่อยเขาไป เปิดเสียงอะไรนะทุกคน เสียงไม่ค่อยได้ยินค่ะทุกคน โอเค มาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ใครไปทำ ใครไปอะไรไปทำที่ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ลับกันนะคะ โดยใช้ นี่
เมียก็มี ลูกมึงแม่งเล่นแต่พับจี
โอเค
เงินเดือนมึงพอก็ย่ำยี
ชื่อกาย กายก็มีทุกคนไหม ไม่ใช่พี่กายหงิด เพราะว่าพี่กายหงิดไม่ได้เล่น Roblox นะ อุ้ยนี่ไงค่ะทุกคน เราขึ้นไปตรงที่มันมีแบบ อืม เราขึ้นไปตรงขอบขอบนะคะ ขอบขอบเทาๆก็ขึ้นได้แหละ โอ้โห เหมือนนี่น่าจะเป็น ถังสังกะสีนะคะ เป็นโรงพยาบาลเก่านะคะ ซึ่งถูกทำลายมานะคะ อันนี้น่าเป็นเอเจนซี่หรือเปล่า นี่นะคะคือสารเคมีนะคะ อย่าไปเตะต้องค่ะ โอ้นี่คือ สาร สารอะไรก็ไม่รู้นะคะ ฉีกมือได้ไหม นี่คือห้องเดิม แต่นี่คือ